คุณช่วยแนะนำตัวได้ไหมครับ
ดิฉันชื่อดาริกา สุรศักดิ์ช่วงโชติ ลูกสาวคนเดียวของเจ้าพระยาสุรศักดิ์ช่วงโชติ
ผมขออนุญาตสอบถามนะครับ ข้อมูลแจ้งว่ามีคนกล่าวหาว่าคุณเป็นผีกระสือออกอาละวาดในละแวกนี้ ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องจริงไหมครับ
ไม่จริง พวกมันโกหกตอแหลมาใส่ร้ายดิฉัน ถ้าตัวของดิฉันเป็นกระสือจริงที่ชาวบ้านเขาลือกัน คุณจะมานั่งคุยกับดิฉันอยู่อย่างนี้ได้เหรอคะ ฉันคงถอดหัวกับไส้ออกมาแล้วก็ คอคุณไปแล้วล่ะ
แต่ แต่จากแหล่งข่าว ชาวบ้านละแวกนี้มักจะพบเห็นคุณในเวลากลางคืนนะครับ เวลานี้อาจจะไม่ใช่ร่างที่แท้จริงของคุณก็ได้
คุณเคยได้ยินไหมล่ะคะ ภูตผีปีศาจมักจะไม่มีแววตา คุณลองจ้องมาที่ตาฉันดูสิคะ
ผมคิดว่าไม่
คุณลองจ้องมาที่ตาฉันดูสิคะจ้องตาดิฉันสิคะ
ผมคิดว่าไม่ ไม่ได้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 
หากฉันรู้สักนิดว่าเธอรักฉัน บอกกันวันนั้นให้รู้สักหน่อย ยอดดวงใจที่ฉันเฝ้าคอยคงไม่เลื่อนลอย จากสุดที่รักเอ่ย